กราบสวัสดีท่านผู้ชมเด้อ มื้อนี้ก็มาไฮ่มานาอีกเช่นเดิมละจ้าพี่น้องจ้า โอ้ เฮงๆก็มาไฮ่อยู่ตอนนี้แหม พุ่นเพิ่นดีใจพี่น้องพุ่นเพิ่นเพิ่นแลนพุ่นเพิ่นโตพุ่นก็แลน สิงห์ทองก็ดีใจเฮงๆก็ดีใจ มาไฮ่มานามาสำรวจมันสำรวจอ้อยเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งมันเป็นจังใด อืม โอ้กำลังขึ้นกำลังอันลมพุ่มเนาะพี่น้อง นี่มัน แหลนเอ็นอยู่ พันธุ์ ซี เอ็ม อาร์ นี่จะแม่นดีเนาะพี่น้องเนาะ ซุ่มใดบ่เกิดเฮาก็มาซ้ำ ซ่อมแซมใหม่ล่ะจ้าพี่น้องพุ่น เกิดดีตะนายเลย อันนี้การพ่วมขึ้นจ้าอันนี้ก็ปลูกแล้วแล้วพ่วมสิขึ้น ไปแล้วพุ่นหมาหน่อย อ้อยก็เป็นอันว่าตัดเรียบร้อยแล้วจ้า มีแต่สิพร้อมปลูก ไปเบิ่งกันเขาเจ้ากองอ้อยจังใดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาโศกหญ้าเล่นอีกตามเคยล่ะจ้าพี่น้อง อันนี้อ้อยก็กองไว้เรียบร้อยแล้วจ้า นี่กองไว้พร้อมที่สิปลูกเนาะจ้าเนาะ เอ้ยหมาดีใจแล่น ขึ้นข้างเทิงแล้วพี่น้อง มาเสียหญ้ามันเล่นเสียตะหนีหาเที่ยง บ่ายก็เข้าบ้าน มันแดดแม่จ้าพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะลมพุ่มแล้ว อ้าวันนี้ก็สิได้ขอโตพ่อแม่พี่น้องเด้อสิไปหาเสียหญ้าก่อนพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจเด้อจ้าที่บ่ถิ่มบ่ปากันเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปแต่ละคลิปแล้วก็กดติดตามให้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าสวัสดีจ้า